สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดาทุกคนนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ให้ความเมตตาและอุดหนุนวรดาเรื่อยมานะคะ วันนี้นะคะวรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องดูสินค้าของวรดาแล้วก็ขอให้ท่านดู อ่า อี พี นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อี พี ที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นหลักนะคะ อี พี นะคะ ตอนนี้อยู่หกร้อยกว่าแล้วและตอนแล้วก็ number ให้ดูแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า number นะคะ number หนึ่งสองสามทุกคลิปจะมี number หนึ่งสองสามแบบนี้นะคะ แต่ อี พี ด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะจะได้เข้าใจในการ F สินค้านะคะ แล้วก็ถ้าพ่อแม่ท่านใดเข้ามาแล้วอยากกดไลค์กดแชร์ก็เพิ่มเติมให้วรดาด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าท่านอยากมาอุดหนุนวรดาที่สกลนครก็มาได้นะคะ ใกล้เคียงกับสำนักงานเทศบาลเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ ที่ลานวรดานะคะ ในตลาดสมเกียรติค่ะ แล้วก็ทางช่องทางที่ซื้อได้ก็คือช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ อ่า Facebook นะคะ Facebook วรดาตาทิพย์แล้วก็เพจนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนดูนะคะ แล้วก็โทรหาเบอร์โทรที่วรดาทิ้งไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ พ่อแม่จ๋า วันนี้วรดาก็จะมานำเสนอเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดสวยๆที่แบบวรดาใส่นะคะ อันนี้เป็นผ้าแคตตอนอย่างดีนะคะ วรดาใส่ อันนี้เป็นเบอร์ L นะคะ พ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ที่วรดาใส่นะคะ คือเบอร์ L ค่ะ เบอร์ L ถ้าพ่อแม่ท่านใดที่อยากได้เบอร์ไหนก็ดูจากหุ่นวรดานะคะ อันนี้คือเบอร์ L นะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาก็จะนำเสนอเสื้อยืดนะคะ จากราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วรดาขายเพียงตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยู่สาม number ในราคาเดียวกันนะคะ M L X L นะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม ในราคาเดียวกันตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเบอร์สอง เอ็กซ์ แอล จะเป็นเบอร์สี่ อันนั้นตัวละสองร้อยนะคะ แต่ในคลิปนี้วรดาก็จะยกให้พ่อแม่พี่น้องเริ่มจากเบอร์ M นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เบอร์ M นี่ยกเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ยกเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งนี้คือเบอร์ M นะคะ เบอร์ M ทั้งหมดเลยนะคะ เรามีสินค้าพร้อมขายนะคะ มีทุกตัวนะคะ ผ้าอย่างดีเป็นผ้าแคตตอนนะคะ สีงามและมัดลายได้สวยนะคะ รับรองนะคะ ที่ร้านวรดามัดลายสวยงามได้คมชัดนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋า คุณแม่แม่ดูสินค้าให้ดูลายดูคมชัดลึกนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าผ้าเหมือนกันทำไมแต่ละร้านราคาไม่เหมือนกันไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าบางอย่างบางบางคนก็ทำไม่ไม่ไม่ละเอียดนะคะ เขาจะถึงจะได้เรียกว่า A B C D นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ขอให้ท่านดูอันนี้ number หนึ่งนะคะ number หนึ่ง เบอร์ M นะคะ อันนี้ number หนึ่งเบอร์ M นะคะ แม่จ๋าท่านใดสนใจเบอร์ไหนแคปหน้าจอได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ วรดายกให้นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะ เบอร์ M นะคะ ท่านอยากได้ นี่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ด้านหลังนะคะ อันนี้สีชมพู สีชมพูนะคะ อันนี้สีครามนะคะ อันนี้สีครามนะคะ พ่อแม่ท่านใดสนใจสีไหนแคปมาเลยนะคะ มีสินค้าพร้อมขายจ้าวรดามีในร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ M นะคะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งเบอร์ M นะคะ อันนี้เบอร์ M สีเหมือนวรดาใส่จะมีสองลาย อันนี้ลายหนึ่ง อันนี้ลายหนึ่งนะคะ ท่านต้องการลายไหนก็ add ไลน์เข้ามานะคะ มีพร้อมขาย อันนี้ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งคือเบอร์ M นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ number หนึ่งคือเบอร์ M นะคะ คือเบอร์ M นะคะนี่ค่ะ ผ่านไปนะคะวรดาจะยก อันนี้ยังอยู่ใน number หนึ่งนะคะ number หนึ่งคือเบอร์ M นะคะ จะมีแต่คอกลมทั้งหมดไม่มีคอ V นะคะ อันนี้คือ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ เบอร์ M นะคะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็นสีส้มนะคะ สีส้มก็ยังอยู่ในเบอร์หนึ่งอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อยู่ในในเบอร์หนึ่งอยู่นะคะ ยังอยู่ในเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ M นะคะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่แม่จ๋าท่านใดสนใจเบอร์ไหนก็แคปหน้าจอนะคะ ถ้าอยากได้ใส่ใส่ tag team พ่อแม่ลูกครอบครัวก็ add ไลน์มานะคะ จะได้จัดสรรลายให้ถูกสวยงาม number หนึ่งค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ เบอร์ M นะคะ เบอร์ M แต่อันนี้เป็นลายหัวใจนะคะ ลายหัวใจนะคะ พิเศษลายหัวใจนะคะ ลายหัวใจมีไม่มากนะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าท่านใดอยากได้ลายหัวใจก็ต้องสั่งเผื่อๆนะคะ เพราะลายหัวใจเราไม่ได้มัดไว้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็คือมัดให้ใหม่ได้เลยนะคะผ้าแคตตอนอย่างดีงามมากนะคะ ขายเพียงตัวละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมรอบละห้าสิบบาท ท่านจะเอาสิบตัวก็ห้าสิบบาทนะคะ ท่านจะเอาตัวเดียวก็ห้าสิบบาทตีเป็นรอบนะคะ อันนี้ก็เบอร์ M นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดานะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งคือเบอร์ M นะคะ สนใจแคปมาได้เลยนะคะ เบอร์หนึ่งยังอยู่ในเบอร์ M นะคะ เบอร์ M จ้า เบอร์หนึ่งนะคะ มีหลายลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่อมาเราก็จะมานำเสนออีกคือเบอร์ L นะคะ เบอร์ L นี่เป็นเบอร์สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นเบอร์สองนะคะ เบอร์ L นี่คือเป็นเบอร์สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เริ่มต้นที่สีเขียวแบบวรดาใส่เห็นไหมคะ ลายเดียวกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ลายเดียวกันเลยนะคะ ที่วรดาใส่นะคะ เบอร์สองเป็นเบอร์ L เท่าวรดาใส่นี้นะคะ เบอร์สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ เบอร์สองนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นรับประกันเสื้อผ้าสวยงามนะคะ ผ้าแคตตันย้อมครามธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเจือปนนะคะ ไม่ไม่มีสารรังสีเจือปนนะคะ อันนี้คือเบอร์ L นะคะ เบอร์สองนะคะ เบอร์ L นะคะ ผ่านไปนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่อมานี่ก็เบอร์ L นะคะ เบอร์ L แต่เป็นสีชมพูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีชมพูวรดาก็จะใส่วันอังคารนะคะ สีชมพู ขอให้ท่านแคปหน้าจอ ขอให้ท่าน add ไลน์นะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ถ้าท่านอยากได้เบอร์ไหนไลน์ไหนก็ขอให้ add ไลน์เข้ามานะคะ หรือท่านแม่แม่ add ไลน์ไม่เป็นก็โทรหาเบอร์โทรที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ ต่อมาก็เป็นสีส้มนะคะ สีส้มก็ยังคงอยู่ในเบอร์สองนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าเบอร์สองนี่คือเบอร์ L นะคะ เอฟ ซี ขาเบอร์ L นะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลย add add ไลน์มาเลยนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นสีส้มนะคะ ต่อมาเรายังยังอยู่สีลายครามนะคะ สีลายครามตัวนี้สวยเหมือนกันนะคะ ท่านอยากได้แบบนี้ทั้ง เอ็กซ์ แอล ทั้ง M ก็สามารถจัดสรรทำให้ได้นะคะ อันนี้แต่ตัวนี้เป็นเบอร์ L นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ยังอยู่ในเบอร์ L คือเบอร์สองนะคะ เบอร์ L คือเบอร์สองนะคะ ต่อมานี้ก็เป็น L นะคะ L สีแดงนะคะ ลายหัวใจนะคะ ถ้าลายหัวใจจะไม่มีลายด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าท่านดูดีๆนะคะ พี่ป้าน้าอาลูกหลานนะคะ บางทีก็ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เนาะคุยกันแต่ทางไลน์แต่บางคนก็เปิดกล้องคุยกันก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนน่ารักทุกคนเลยค่ะ และต่อมาอันนี้ก็คือเบอร์ L เหมือนกันนะคะ เบอร์ L เหมือนกันค่ะ แต่เบอร์ L ก็เป็น number สองนะคะ เบอร์ L เอฟ ซี แต่ละคนก็นิสัยไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนก็น่ารักคนละแบบนะคะ โทรมาคุยโทรมาเล่นกับวรดา ถ้าบางครั้งบางคราววรดาไม่มีเวลาคุยด้วยก็ขออภัยด้วย บางครั้งก็ติดลูกค้าหน้าร้าน บางครั้งก็ค่ะไม่ใช่ไปส่งไปรับ เพราะว่าตอนเช้าไม่ได้ไปส่ง คุณพ่อคุณแม่เขาไปส่ง วรดาก็จะไปรับไปรับแล้วก็ไปส่งเรียนพิเศษนะคะ หน้าที่ของเราก็ทำช่วยเหลือลูกๆไปแบบนั้นแหละค่ะทุกๆวันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เบอร์ L แล้วค่ำมาเราก็ไปส่งเรียนพิเศษเนาะตามหน้าที่ของคุณย่าไม่รู้จะว่ายังไงช่วยเหลือกันไป ในเบอร์สองก็ครบมีทุกสีนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากได้เบอร์ไหนก็ add ไลน์หรือโทรถามวรดาก่อนได้นะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อไปนี้ก็คือ number สามค่ะ number สามนี่ก็คือเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะ number สามนะคะ เริ่มต้นที่สีเขียวเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เอ็กซ์ แอล นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ ผ่านไปนะคะ ต่อมาอันนี้ก็ด้านหน้านะคะ เป็นเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน สีชมพูนะคะ สีชมพู เราต้องการสีไหนแคปมาเลยนะคะ สินค้าเรามีโอเค สินค้าเรามีกิงพร้อมขายนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ต่อมาก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เหมือนกันแต่เป็นลายขาวนะคะคาดขาวก็มีสองลายลาย เฉลียงและลายแทรกกลางนะคะเรียกว่าถ้ามีผ่ากลางเรียกว่าลายแทรกกลางถ้าอันนี้เรียกว่าลายเฉลียงนะคะเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะคะเบอร์ เอ็กซ์ แอล ท่านใดสนใจ S S แคปแคปได้เลยจ้า ต่อมาเป็นสีแดงนะคะสีแดงนี่ก็สวยค่ะสีแดงก็ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล ขอให้ท่านแคปหน้าจอมาเลยนะคะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล number สามนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีส้มนะคะสีส้มสวยสดใสค่ะสีส้มเราไปใส่วันพฤหัสนะคะวรดาไปออกกำลังกายไปลัมบาสโลปนะคะอยู่สะพังทองศาลาสุดเขียวอยู่กับกลุ่มแม่สวยนะคะไปลำทุกวันนะคะไปลำทุกวันนอกจากฟ้าตกฝนลงถึงไม่ได้ไปก็ไปเพื่อไปรีแลกซ์นิดๆหน่อยๆนะคะได้พบเพื่อนรับบรรยากาศดีๆบรรยากาศโอ้อุดมค่ะอุดมสมบูรณ์บรรยากาศมีน้ำมีลมพัดมาเย็นนะคะสระพังทองที่จังหวัดสกลนครนะคะอันนี้คือเบอร์ L นะคะเบอร์ L หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ M L เอ็กซ์ แอล หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่เราจะมีสอง เอ็กซ์ แอล แต่วรดาไม่ได้ห้อยนะคะเพราะตัวใหญ่อันนั้นเป็นไซส์ฝรั่งนะคะไซส์พิเศษนะคะไซส์ฝรั่งตัวละสองร้อยนะคะท่านใดสนใจก็ทักมานะคะไซส์ใหญ่ไซส์ฝรั่งนะคะมีแต่วรดาไม่ได้โชว์มันจะเป็น number สี่นะคะถ้ายกวรดายก number สี่แต่ไม่ได้ยกค่ะเพราะว่าเสื้อตัวใหญ่มันห้อยยากแล้วก็ไม่สวยวรดาก็ห้อยแค่นี้ถ้าท่านใดอยากได้ก็อยู่ในกล่องมีท่านใดอยากได้ก็ทักมานะคะมันจะอยู่ในราคาตัวละสองร้อยบาทนะคะตัวใหญ่พิเศษนะคะในคลิปนี้เราก็มีเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดผ้าแคตตอนอย่างดี ย้อมครามธรรมชาติสวยอย่างวรดาใส่นี่นะคะสวยงามนะคะสวยอย่างวรดาใส่เลยสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ใส่ทุกวันวรดาใส่สีตามวันเลยนะคะ ใส่สีตามวันเลยค่ะสินค้าของเราโอเคนะคะของวรดาทุกคนนะคะวันนี้ที่ท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะแล้วก็มีเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมนะคะคือโอนก่อนนะคะโอนก่อนวรดาก็ส่งสินค้าให้อย่างด่วนเร็วที่สุดนะคะวรดาจะไม่ทับถมสินค้าจะไม่นอนไว้นะคะเมื่อเสร็จแล้ววรดาจะส่งให้ด่วนเลยนอกจากวันไหนที่จัดไม่ทันหรือเยอะไปวรดาก็จะเป็นวันหลังไปนะคะเพราะวรดาทำงานคนเดียวหลานสาวก็ไปไปโรงเรียนพ่อแม่ของเขาก็ไปทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบแต่ละบุคคลนะคะในครอบครัวก็ดูดูกันไปดูแลกันไปลูกหลานดูแลกันไปลูกเต้าดูแลกันทดไปนี้ต้องดูแลทายาทดูแลลูกหลานไปนะคะจนกว่าชีวิตของทุกๆคนจะแก่เฒ่าไปนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ไม่มีอะไรมากมายได้แต่คำว่าขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะที่เมตตาที่สงสารหรือให้ความไว้วางใจอุดหนุนเสื้อผ้าสินค้าผ้าซิ่นผ้าถุงทุกอย่างนะคะวรดาขอบพระคุณทุกคนค่ะวรดาซื่อสัตย์ จัดสรรสินค้าด้วยความจริงใจและตรงหน้าปกนะคะ อันไหนไม่มีไม่ใช่วรดาก็จะถ่ายรูปให้ดูใหม่นะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนและอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ